มาที่ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีครับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงหรือ
ครับ
เอ็ม โอ ยู นะครับความร่วมมือทางวิชาการร่วมกับสภาวิชาชีพบัญชีในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อส่งเสริมการสนับสนุนการผลิตบัณฑิตในสาขาวิชาการบัญชีให้มีคุณภาพครับ ที่อาคารอินทนินคณะบริหารธุรกิจและการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีดรวรังคณาวุฒิ ช่วยนะครับรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีและนายวินิตศิลามงคลนายกสภาวิชาชีพบัญชีร่วมกันนะครับลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการโดยมีผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรทางการศึกษาพนักงานราชการมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเข้าร่วมทางนี้ครับกิจกรรมที่เกิดขึ้นเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการผลิตบัณฑิตในสาขาวิชาการบัญชีให้มีคุณภาพและมีคุณสมบัติเหมาะสมต่อการประกอบวิชาชีพบัญชีอันสอดคล้องกับความต้องการของหน่วยงานวิชาชีพรวมถึงเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานตามภารกิจของมหาวิทยาลัยและสภาวิชาชีพบัญชีตลอดจนส่งเสริมการให้บริการและการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของสภาวิชาชีพบัญชีไปสู่สมาชิกและนักวิชาชีพทั่วไป จากนั้นครับรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีและนายกสภาวิชาชีพบัญชีได้ร่วมกันนะครับเปิดแผ่ป้ายสภาวิชาชีพบัญชีในพระบรมราชูปถัมภ์สำนักงานสาขาอุบลราชธานีเพื่อความเป็นสิริมงคลพร้อมให้บริการในพื้นที่หกจังหวัดได้แก่จังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดยโสธรจังหวัดอำนาจเจริญ และจังหวัดมุกดาหารครับ ทางนี้นายกสมาขอไปครับทั้งนี้นะครับนายกสภาวิชาชีพบัญชีกล่าวว่าสภาวิชาชีพบัญชีในพระบรมราชูปถัมภ์มีภารกิจที่สำคัญนะครับคือการส่งเสริมสนับสนุนสมาชิกทั่วประเทศขณะนี้มีอยู่เกือบกว่า หนึ่งแสน คนส่วนใหญ่จะอยู่ในภูมิภาคอยู่จำนวน สิบสี่ สาขาซึ่งอุบลราชธานีเป็นสาขาใหญ่อยู่ในอีสานใต้โดยมีเป้าหมายที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบวิชาชีพในภูมิภาคครับช่วงนี้จะไปฟังช่วงนี้มีเสียงสัมภาษณ์ของ ท่านนายกสภาวิชาชีพบัญชีนะครับคุณวินิตศิลามงคลครับ
การที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเนี่ย เป็นสาขาเนี่ยจึงได้ประโยชน์อย่างมากเพราะว่าสามารถสืบต่อในเรื่องของนโยบายสภาวิชาชีพขึ้นมา แล้วก็สามารถที่จะเอาการพัฒนาองค์ความรู้ร่วมกัน ระหว่างตัวมหาวิทยาลัยเอง นะครับกับตัวสภาวิชาชีพบัญชีเองนั้นเนี่ย กระจายตัวออกไปให้กับผู้เป็นสมาชิกในส่วนภูมิภาคนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ย ตัวมหาวิทยาลัยเองเฉพาะอย่างยิ่งคณะบริหารธุรกิจ ก็จะได้ สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ได้ด้วยเพราะว่าเป็นการทำงานในระดับชาติ